สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Book ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากหนังสือ Big Mistake ครับเซียนหุ้นยังรู้พลั้งนะครับเป็น อี พี สองครับต่อเนื่องกันเลยเนาะ เล่มนี้ดีนะครับแนะนำนะครับผมชอบตรงที่เขามี ข้อคิด ในต้นและท้ายบทครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ ต่อเนื่อง คนที่เก้าชื่อ Bill Ackman นะครับ เขาเป็นคนที่ลงทุนด้วยสไตล์ วี ไอ นะครับเน้นคุณค่านะครับ ปั้นพอร์ตจาก สาม ล้านโตเป็น ห้าร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์เลยนะครับตอนนั้นเขาก็ ลงทุนอย่างรอบคอบนะครับรอบคอบแต่พอ กำไรเติบโตจนเป็นกับเป็นดาราเป็นเซเลบแล้วเนี่ย เริ่มมั่นใจเกินเหตุครับไม่มีวินัยเหมือนเคยละ กะจังหวะพลาดแล้วก็ไม่กระจายความเสี่ยงกลายเป็นว่าขาดทุนครับจนกระทั่ง ต้องปิดกองทุนไปครับ แต่ด้วยความที่เขาไม่ยอมแพ้นะเลย กลับมาเริ่มต้นใหม่ครับเปิดกองทุนใหม่แล้วก็ใช้กลยุทธ์ที่ดีขึ้นนะครับ เขาไม่ซื้อหุ้นแบบต่ำมูลค่าต่อไปละคือเขาไม่ไม่ซื้อถือรอละตอนนี้ เขาลงทุนแบบดุดันเลยนะ คือใช้หลักการแบบ ไปกดดันผู้บริหารให้ทำในสิ่งที่มันเพิ่มมูลค่าหุ้นครับ เหยื่อของเขาคือ Wendy McDonald Target Sears เจ ซี Penney ครับทำให้เขาได้กำไรมหาศาลเลยนะ จาก ห้าหกแปด ก็โตเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ แต่ เขาก็ไปเจอ ความล้มเหลวคือเขาไปโจมตี เขาพยายามจะเล่นงาน บริษัท Herbalife ครับว่าเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ เขาจะถล่มให้ บริษัทนี้เจ๊งเลยนะเขาเลย short ครับ short แล้วก็พยายามหาข้อมูลมาให้สาธารณะรู้ว่าบริษัทนี้มัน มันแย่นะแต่กลายเป็นว่าทำไม่สำเร็จครับ ยิ่งออกข่าว จริงๆช่วงแรกราคาก็ลงนะแต่ราคาลงไปสักพักเนี่ย นักทุนคนอื่นที่เขามีเงิน มากกว่าเขามาซื้อครับ ไล่ซื้อไล่ซื้อจนกระทั่งราคามันสูงกว่า ที่เขา short ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๋งฮะเจ๋งยับเยินครับ นี่เป็นเคสของคุณบิลแอคแมนนะครับคือ มั่นใจเกินไปครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ มัน ไม่ค่อยแบบสมเหตุสมผลนะครับประมาณนี้นะครับ สิบคนที่สิบคือคุณสแตนลีย์ดรักเกนมิลเลอร์นี่ก็เป็นคู่หูของ จอร์จโซรอสนะครับ คือเขาเป็นคนที่จริงๆเขาเก่งนะ ลงทุนชนะโดยตลอดนะครับกำไรมหาศาลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการจู short อะไรถล่ม ถล่มค่าเงินต่างๆนานานี่เขาเขาเก่งนะแต่ มันตกม้าตายง่ายๆครับด้วยการนะครับ อิจฉาครับ อิจฉาเด็กรุ่นใหม่ที่ ได้กำไร จากหุ้นเทคโนโลยีครับ จึงเข้าไปซื้อตามครับ อดใจไม่ไหวครับ แต่ไปซื้อตามที่ปลายดอยพอดีทำให้ ซื้อแล้วฟองสบู่แตกครับ ขาดทุนยับเยินฮะเนี่ย มันก็มีมีโค้ดที่เขาบอกนะว่าทำไมผมบอกว่าอิจฉาว่าเขาทนไม่ไหวที่ควอนตัมจะต้องนั่งดูเด็กใหม่รายชื่อ เด็กใหม่ไร้ชื่อเสียงนะครับ สร้างผลตอบแทนมูลค่ามหาศาลนะครับเนี่ย เขาก็เลย ไปซื้อตามเขาครับ แล้วก็ คือ ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจอะนะ <laughs> แล้วก็เจ๊งครับ ด้วยความที่อดทนไม่ไหวครับ อิจฉาเด็กนะฮะ บทเรียนก็คือว่าบทเรียนของบทนี้บอกว่า ความกลัวและความโลภทำให้เราตอบสนองได้ไม่ดีนัก เมื่ออยู่ในสภาวะตื่นตระหนก ตลาดหุ้นมีชื่อฉาวโฉ่ในการ สะกิดนักลงทุนให้ทำเรื่องโง่ๆโดยสมัครใจ สุดยอดจริงฮะ บางทีเราทุกคนอาจต้องยอมรับปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นสักครั้งสองครั้ง บางเรื่องเป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้ มันจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะไม่ได้ทำให้เรารู้อะไรเพิ่มขึ้นก็ตามนะฮะ คนที่สิบเอ็ดเป็นซีโคยานะครับซีโคยาน่าจะเป็น กลุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยนะจำไม่ได้นะครับ เขาลงทุนแบบเน้นคุณค่าสไตล์บัฟเฟตเลยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันมาก่อนประมาณนี้นะ ก็เก่งนะครับแต่ไปเจ๊งเพราะว่าไปลงทุนหุ้น วาเลียนนะฮะเป็นบริษัทยาครับที่ตอนแรกก็ เห็นราคาลงก็ไปซื้อตามหลักการ วี ไอ นะ ราคาเขาคำนวณมูลค่าตอนนี้ซีโคยานี่เป็น เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างลงทุนแบบ ทำการบ้านเยอะมากนะ จริงจังมากเก็บข้อมูลเยอะมากแต่ ตกม้าตายเพราะเนี่ย ไปซื้อหุ้นบริษัทยาวาเลียนครับที่ ไม่รู้ว่า ไม่รู้สึกคือไม่คืออะไร มองไม่ออกว่าเขาตกแต่งบัญชีครับ คือพอซื้อแล้วราคาลงก็เขาก็ใช้หลักการบัฟเฟตคือว่าโอ้เนี่ย ราคาลงนะต้องซื้อเพราะว่ามี margin of safety สูงขึ้นนะฮะ ซื้อไม่พอนะถัวเฉลี่ยเยอะไม่พอเนี่ย ยังเป็น backup สนับสนุนผู้บริหารครับคือ พยายามแก้ต่างผู้บริหารนะแต่สุดท้ายก็ เรื่องก็แดงครับคือบริษัทนี้มัน ตกแต่งบัญชีจริงครับก็ยอมแพ้ต้องขายขาดทุนไปครับ มูลค่ากองทุนหายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คำ ข้อคิดจาก เคสนี้ก็บอกว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ทั้งช้าและน่าเบื่อ ส่วนการลงทุนแบบกระจุกตัวนั้นทั้งสนุกและน่าตื่นเต้นแต่ถ้าคุณมามองหาเรื่องสนุก และตื่นเต้นในตลาดหุ้นคุณก็อาจจะต้องจ่ายต้นทุนราคาแพงนะครับ คนที่สิบสองคือจอห์นเมนาร์ดเคนคนนี้ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังระดับโลกเลยนะครับ เขาทำเงินได้มหาศาลจากค่าลิขสิทธิ์หนังสือนะครับแล้วก็การบรรยายที่ต่างๆครับ จึงเอาเงินมาเก็งกำไรสกุลเงินตามความรู้ด้านกลไกทางเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ปรากฏว่าไม่เคยได้เงินนะครับสภาวะเศรษฐกิจผันผวนมากทำให้ขาดทุนย่อยยับ ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ย้ายเงินเนี่ยคือระดมทุนต่างๆนานาด้วยหลักการต่างๆนานา <laughs> ด้วยความด้วย ด้วยความมีชื่อเสียงอะไรของเขานะครับด้วยหน้าที่การงานนะระดมทุนตั้งกองทุนไปเก็งกำไรอย่างอื่นครับ เก็งกำไรสินค้าโภคภัณฑ์ระยะสั้นโดยการประยุกต์วิธีการมองภาพใหญ่ เหมือนที่เขา ใช้วิเคราะห์ค่าเงินนะครับก็ขาดทุนครับคือใช้ความรู้ที่ตัวเองมีอย่างแบบอัจฉริยะไปใช้ลงทุนนะ ไม่รอดครับขาดทุนยับเยินอีกครับ จึงเปลี่ยนแนวทางครับ เปลี่ยนละ เขาไม่ยอมแพ้นะเขาก็พยายามระดมทุนใหม่รอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแนวทางครับแต่ตอนเนี้ย ไม่เก็งระยะสั้นละ กลายเป็นลงทุนเน้นคุณค่าระยะยาวครับ เออคราวนี้ดีเว้ย คือเขาไม่สนใจการผันผวน ระยะสั้นนะครับกลายเป็นว่า ได้กำไรครับกองทุน เติบโตได้ถึง สามร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาบรรลุผลกำไรเพราะว่าหยุดพยายามเล่นเกมที่ไม่มีทางชนะ อย่างการคิดให้เหนือกว่าคนอื่นในระยะเวลาสั้นครับนะฮะ คนที่สิบสามคือคุณจอห์นพอลสันนะครับ การถูกลอตเตอรี่เป็นเรื่องของดวงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการลงทุนที่ประสบความสำเร็จเกิดจากส่วนผสมระหว่างโชคกับความสามารถ ที่เหนือกว่าคนอื่นครับนี่เป็น ข้อคิดเขานะครับตลาดหุ้นคือคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีโอกาสทำเงินอยู่เต็มไปหมดอ่าเห็นไหมครับคนอื่นก็มองกันนะเรื่องนี้นะ การลงทุนเป็นเกมที่ขับเคี่ยวกันด้วยสมองและแรงปรารถนา คนที่คุณต้องแข่งด้วยมีทรัพยากรแบบไร้ที่สิ้นสุด และเข้าถึงข้อมูลได้ไร้ขีดจำกัด ดังนั้นถ้าคุณทำกำไรได้ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดจากโชคมากกว่า การเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยทักษะที่เหนือกว่านะครับเขาพยายามเน้นว่าจริงๆการลงทุนได้กำไรนั้น เป็นเรื่องของโชคมากกว่านะครับ พอสันเนี่ยนะคนเนี้ย ได้กำไรคือร่ำรวยจากการเดิมพันว่าฟองสบู่ตลาด ที่อยู่อาศัยในอเมริกาจะแตกนะครับ ซึ่งเขาคิดถูกเขาทำถูกครับ ความมั่งคั่งเขาเนี่ย พุ่งเป็น สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เขากลายเป็นเจ้าของ hedge fund ที่ใหญ่สุดอันดับสองโลกตอนนั้นนะครับ มั่นใจมากครับ คือเขาเป็นระดับเซเลบเลยนะ มั่นใจมาก จึงหาเหยื่อครับที่ทำเงินรายต่อไปคือทองคำครับเขาบอกว่าตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดคือเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อแล้วเขาคิดว่าทองคำน่าจะน่าน่าจะยังคง เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะคือไปซื้อซื้อแบบจัดหนักเลยนะ กลายเป็นผู้ที่ถือถือทองคำมากสุด มากที่สุดในโลกมันในตอนนั้นเลยนะ แต่ปรากฏว่าครับ ทองคำไม่วิ่งขึ้นครับ มันร่วงลงครับ ร่วงลงราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กองทุนเขาขาดทุน ติดลบต่อเนื่องหลายปี และปัจจุบันยังคงไม่ฟื้นตัวนะครับ นี่ก็เป็นความผิดพลาดของเขาครับ มั่นใจเกินเหตุแล้วก็ไปซื้อสินทรัพย์ที่ผิดนะครับ คนที่สิบสี่คือชาลีมังเกอร์นะครับ เขาไม่ได้ลงความผิดพลาดเขาคือ น่าจะเป็นการไม่ได้ลงทุนในหุ้นที่โดดเด่นอย่าง Amazon Netflix หรือ Google นะครับ ทำให้ขาดทุนโอกาสนะครับ ผมชอบข้อคิดในบทนี้ก็บอกว่าวอร์เรนกับผมไม่ใช่อัจฉริยะเลยนะ เราไม่สามารถปิดตาเล่นหมากรุกหรือเล่นเปียโนเพื่อหาเลี้ยงชีพได้ สาเหตุที่เราสร้างผลตอบแทนได้น่าประทับใจเพราะเรามีข้อได้เปรียบในการควบคุมอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่น สิ่งนี้มาช่วยทดแทน ไอ คิว ของเราที่ด้อยกว่าคนอื่นครับ อืม เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความถ่อมตนนะ เขา ไอ คิว น้อยแต่ที่มีเหนือกว่าคนส่วนใหญ่คือ มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ครับ อย่าพยายามหลีกเลี่ยงผลขาดทุนเพราะมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำคือพยายามไม่ให้ตกอยู่ในสถานะที่ต้องถูกบังคับให้ขายนะครับ คนที่สิบห้าคือคริสซักก้านะครับ จัดการกับความเสียดายคนนี้เขาไม่มีความผิดพลาดความล้มเหลวนะ เพียงแต่ว่าความผิดพลาดเขาคือเขาไม่ได้ลงทุนในในเอ่อในหุ้นที่มันเติบโตบางตัวครับ เท่าที่อ่านมานะ คือเอ่อเขาไม่ได้ลงทุนใน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาเอาความเอาสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จก่อนละกัน เขาได้กำไรจากการลงทุนใน Uber Instagram และ Twitter นะครับ ผลตอบแทนได้เป็นร้อย สองร้อยห้าสิบ เท่าของเงินต้นนะครับ แต่เขาก็ไปพลาดว่าเขาไม่ได้ลงทุนในหุ้น Snapchat GoPro และ Airbnb คือเขาเขาเป็นเป็นเขาเป็นกลุ่มทุนนะที่ชอบให้เงินกับสตาร์ทอัพใหม่ๆครับ ที่เขาคิดว่ามันมีโอกาสนะ มีโอกาสในการเติบโต เขาก็ให้เงินไปประมาณว่าซื้อร่วมทุนในช่วงแรกแล้วก็ก่อนที่มันจะเข้า ไอ พี โอ นะ แล้วพอพอมันเข้าตลาดก็จะได้กำไรมหาศาลมานี้นะเขากำไรมหาศาลจากการใช้หลักการนี้นะครับ ก็กำไรนะ คนนี้มีแต่กำไรและกำไรนะครับ แต่ว่าปัญหาคือเขาก็เสียดายนะเนี่ยนะเขาก็เสียดายเสียดายโอกาสที่เขาไม่ได้ลงทุนหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับ ข้อคิดจากบทของคุณคริสซักก้าคือว่า นักลงทุนไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้นแต่ยังคงแบกประสบการณ์ในอดีตไว้บนหลังด้วย นี่เป็นเรื่องอันตรายเพราะมันทำให้เรานำปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับอดีตอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่ไม่มีอะไรเทียบกันได้เลย การตัดสินใจแต่ละเรื่องโดยไม่ต้องสนใจอดีตถือเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับ วิธีการที่ทำให้ความรู้สึกเสียดายในอนาคตมีน้อยที่สุดก็คือ เมื่อคุณได้กำไรหรือขาดทุน ให้ขายบางส่วนออกไปครับคือถ้าได้กำไรหรือขาดทุนมหาศาลให้ขายบางส่วนออกไป มันก็คล้ายพี่มาร์คคือถ้า ถ้ากำไรจริงๆพี่มาจริงผมอาจจะ สรุปมาผิดนะคือผมเอาคำเอาสิ่งที่พี่มาร์คทำแล้วกันคือ ถ้าได้กำไรแล้วเนี่ยพอกำไรถึงระดับที่ตัวเองต้องการแล้วแบ่งขายไปครึ่งหนึ่งครับ ถ้าขาดทุนนี้ก็มีการตัดขาดทุนให้ไว แบบเนี้ยจะดีกว่าจะดีกว่าเป็นการ คือถ้าเรา ถ้าถ้าเราแบ่งขายกำไรครึ่งหนึ่งอย่างน้อยถ้ามันวิ่งต่อเราก็ยังมีเงินเหลือยังมีหุ้นเหลืออยู่ใช่ไหม ถ้าเราตัดขาดทุน ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนี่ยก็ทำให้เราเอออย่างน้อยเนี่ย ถ้ามันคัดแล้วเด้ง ถ้าขายแล้วมันเด้งเราก็ยังมีหุ้นเหลืออยู่ ให้กำไรต่อไปประมาณนี้นะครับ คนส่วนมากมักมองว่าโลกมีแค่สองทาง คือถ้าไม่ได้ทั้งหมดก็เสียทั้งหมดแต่ความจริงแล้ว มันไม่เป็นเช่นนั้นเลยนะครับ คนที่ยึดติดกับความคิดดังกล่าวสุดท้ายก็จะจมดิ่งอยู่กับความเสียดายนะครับ สุดท้ายคนที่สิบหกคือไมเคิลแบทนิกเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เองครับ เขาก็บอกประสบการณ์เขานะเขาก็เล่นหุ้นขาดทุน หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ทั้งที่ตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวขึ้นไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เล่นออปชั่นก็ขาดทุนแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้นะเขาทุกครั้งที่เขาแพ้เขาก็ เข้าห้องสมุดครับหาข้อมูล การลงทุนเพื่อหาทางเอาชนะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญกำมะลอครับคือประมาณว่า ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะเขาก็ใช้ความรู้ที่เขา ได้มาทั้งหมดนี่แหละที่เขาเขียนมาทั้งเล่มเนี่ยเอาไปลงทุนแต่ก็ยังไม่สำเร็จประมาณนี้นะครับ แต่ข้อดีก็คือว่า เขาไม่เคยขาดทุนเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทั้งหมดในบัญชีนะ ข้อคิดคือ ถ้าคุณมีภาระการเงินที่ต้องจ่ายในอีกไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีข้างหน้า จงอย่าเอาเงินไปลงทุนครับเนี่ยข้อนี้ดีมากถ้ามีภาระที่ต้องใช้นะครับอย่าเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนนะครับ ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะครับ เป็นคำคมของปีเตอร์เบิร์นสตีนนะครับ ตลาดมันไม่สนใจหรอกครับว่าเป้าหมายการลงทุนคุณคืออะไร มันไม่สนใจว่าคุณกำลังจะเกษียณในอีกห้าปีข้างหน้าหรือวันไหนที่คุณจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ยอย่าเอาเงิน ที่คุณจำเป็นต้องใช้ ไปลงทุนไปเล่นหุ้นนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่ได้จากหนังสือเล่มนี้เนาะ เป็นการสรุปแบบคร่าวๆอ่านแบบรวดเร็วนะครับ Big Mistake ราคา สามร้อยยี่สิบ นะครับ มีอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ หน้านะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ